อยากได้หล่อๆแบบนี้ทักหาเอสิครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเอมาเฟียฟอร์ดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวกันแบบว่าไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถของลูกค้าที่เตรียมส่งมอบแล้วนะครับ คันนี้นะครับอยู่กับเจ้าตัว Ranger XLS นะครับ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะครับขนาดเครื่องยนต์ของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบดีเซลนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นสีขวัญใจนะครับ สีเทาดำนะครับ หรือสี Meteor Grey นะครับ ตกแต่งกันด้วยในฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะครับคำว่า Ranger สีดำเงานะครับ แต่งด้วยกระจังหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นกระจัง FORD สีดำเงานะครับเป็นลักษณะซี่ตรงนะครับ ช่วยระบายความร้อนได้ดี และการเศษหินเศษใบไม้เศษอะไรต่างๆ ที่เล็ดลอดเข้ามาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟ off lamp นะครับที่สามารถเลือกได้นะครับ เป็นทั้งสีขาวและสีส้มนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวไฟนะครับจะเป็นไฟ Daylight นะครับที่เป็นรูป C-clamp นะครับเป็นลักษณะเด่นของ Ford นะครับและก็ยังมาพร้อมกับไฟ Multiflex แอล อี ดี นะครับที่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้มืดเมื่อไหร่ติดเมื่อนั้นสว่างเมื่อไหร่ดับให้ทันทีนะครับ เรียกได้ว่าให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับเป็นชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับเป็นสเกิร์ตที่ครอบเข้าไปโดยช่างของเราที่มีฝีมือชำนาญนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีริ้วรอยนะครับ สามารถเอาออกได้ง่ายๆ และขัดคราบกาวได้ทันทีนะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับเห็นไหมครับด้านหน้าสามารถเลือกสีได้นะจะเป็นสีดำเงาหรือสีบรอนซ์บอกเอได้เลยเอจัดให้ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่ามีช่วยระบบส่องสว่างมาให้นะครับติดได้อัตโนมัตินะครับอยู่ที่ความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการเลี้ยวนะครับเลี้ยวทางไหนติดทางนั้นเป็นระบบที่เราเสริมมาให้นะครับ เดี๋ยวไปกันไวนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ เป็นระบบที่เรียกได้ว่าเป็นอิสระแบบปีกนก สอง ชั้นนะครับ พร้อมสปริงคอยและเหล็กกันโคลงนะครับ ช่วยเรียกได้ว่าเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ความนุ่มนวลที่มากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ลูกค้านะครับเลือกเป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ สีดำเงาก้านวายนะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ สามารถลุยได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะครับอาอาจจะมีเสียงนิดนึงแต่เชื่อได้ว่า แลกกับความเท่แลกกับความหล่อไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ รีดน้ำได้ดีลุยได้ดีนะครับ มาพร้อมกับยางนะครับที่เป็นยางขนาดนะครับ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับและ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ มากับครอบมือจับที่เป็นลักษณะสีดำเงานะครับ ตัวนี้ บอกได้เลยว่า ตัดกับตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมาให้คู่แล้วนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์จะอยู่ที่ขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ พร้อมยังสามารถโทรฉุกเฉินได้นะครับ ในระบบ Ford Plus Connect นะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างเห็นไหมครับ กาบข้างนะครับที่ประตูนะครับเป็นชุดแต่ง body kit ของ Victor นะครับตัดกับสีดำเงา เพิ่มความเท่ดุดันเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของฝาถังน้ำมันก็ครอบมาเป็นตัวครอบกันรอยสีดำเงานะครับ มีตัวหนังสือของ Ranger ที่เป็นสีแดงตัดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับซุ้มล้อนะครับขนาดใหญ่ที่รับตัวล้อได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ล้อเนี่ยไม่ยื่นออกมานะครับ นอกจากเท่แล้วก็ยังมีประโยชน์อีก เวลาเราขับไปเราตะกุยพวกหินในในดินในทรายลูกรังเงี้ยสามารถที่จะช่วยกันได้ไม่ให้กระเด็นออกมาโดนตัวรถได้นะครับ ช่วยรักษาสีรถได้อีก แล้วก็ลักษณะเด่นอีกอันนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับเป็นของ Outlander นะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นเหล็กขนาดใหญ่แข็งแรงทนทานนะครับ สามารถที่จะขนของหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถเอาเชือกเอาอะไรรัดเพื่อความปลอดภัยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับอของ Outlander เนี่ยมาพร้อมกับไฟเบรกด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวสปอตไลท์ที่ติดตั้งมาและใช้งานได้จริงนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายจะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้พร้อมกับตัวโลโก้เราที่มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ แล้วก็ยังครอบฝาท้ายมาอีกที่เป็นสีดำเงานะครับ ลักษณะทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คล้ายๆกับ Raptor นะครับ ตัวหนังสืออะคริลิกนะครับที่เป็นตัวสีดำเงานะครับ และยังมี ที่ครอบไฟท้ายเสริมมาอีกนะครับ คันนี้บอกเลยแต่งโทนตัดสีเทาดำกับสีดำเงานะครับ และยังมีอีกนิดนึงนะครับ เป็นตัวกันชนหลังนะครับที่เป็นกันชนเหล็กนะครับของไลโน่นะครับ เพิ่มความเท่หล่อดุดัน และสามารถใช้งานได้จริงนะครับ พร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ ที่เสริมเข้ามาให้ช่วยส่องสว่างได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าคันนี้นะครับ XLS สี่ประตูยกสูงในราคาเพียง เจ็ดเก้าเก้า นะครับหรือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยากได้หล่อๆแบบนี้อยากแต่งแบบนี้สามารถบอกเอได้ ทักหาเอได้นะครับ โทรหาเอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก ห้า สอง และแพลตฟอร์มที่ขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะครับ ปรึกษากันได้อยากได้แบบไหน อยากได้ดอกเบี้ยต่ำราคาถูก หรืออยากได้พร้อมชุดแต่งแบบนี้บอกเอได้เลย ในส่วนของวันนี้เอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ